ภารกิจที่หนึ่งที่จะทำให้ผมดูนี่คือภารกิจอะไรครับ
ผมอยากขี้ครับพี่แท็กคือผมรู้สึกว่าความใฝ่ฝันของผมเนี่ยคือการมาขี้ใส่บ้านร้างครับห้องน้ำบ้านร้างเนี่ยผมว่ามันจะต้องสะอาดอย่างแน่นอนครับพี่แท็กครับผมเลยอยากมาปลดปล่อยผมอยากมาขี้ครับพี่
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำภารกิจแรกกันเลยฮะ
แท็กคือพี่แท็กไม่รู้หรอกว่าการที่ได้มาขี้ในห้องน้ำเนี่ย มันจะรู้สึกดีขนาดไหนคือการที่เราอั้นมานานมากแล้วเราอยู่ดีๆเรามาขี้เอาแล้วพี่แท็กไม่ฟังกูเลย
จุดตรงไหนคือจุดที่ทำภารกิจฮะเดินไปเลยครับ
โอ้พี่แท็กอยู่ดีๆให้ผมไปหาห้องน้ำผมจะหาเจอไหมเนี่ยทีมงาน ห้องน้ำอยู่ไหนครับทีมงานช่วยเอานี่ไงห้องน้ำ โอเคพี่แท็กผมเจอห้องน้ำแล้วกูเปิดไฟก่อนสวยงามโอ้โหบ้านร้างแต่ไฟมันยังติดอยู่อะไรวะเนี่ย โอ้โหและ ห้องน้ำเขามีรูปพงรูปภาพด้วยครับ <laughs> โอ้โหใครเขาอารมณ์สุนทรีเอารูปภาพมาติดเวลานั่งขี้วะเนี่ยโอ้โหดวงวิญญาณครับดวงวิญญาณผมขอขี้นะครับผมไม่ไหวแล้ว โอ้ถอดกางเกงโอ้ยสบายรูไหมล่ะมึงอ๋อถ่ายรูปด้วย เออโอ้ย โอ้ยโอ้นี่ขี้เหลืออะไรวะเนี่ย
รู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่ต้องมาปลดปล่อยอะไรแบบนี้ฮะ
พี่แท็กครับพี่แท็กไม่เคยปลดปล่อยเลยครับ ก็แค่เข้าห้องน้ำอ่ะพี่ก็แค่ขี้อ่ะทำไมพี่ถามอะไรผมอย่างเงี้ยผมจะตอบยังไงละ เดี๋ยว เฮ้ยมันเปิดไม่ออกพี่แท็กทีมงานโอ้โหดวงวิญญาณนะโมตัสสะโคโตโตสะโมตัสสะโมตัสสะโคโตโตสะโมตัสสะโมตัสสะพี่แท็กอ่ะ what เดี๋ยว อ๋อประตูมันต้องเปิดจากด้านในกูไปผลักคือผมอยากลอง roleplay เป็นพี่เจนมากเลยครับพี่แท็กคือผมขอเป็นได้ไหมครับ เอาละค่ะคือจุดนี้นะ โอ้ไฟดับ ไฟดับเจนสัมผัสได้ถึงพลังงานค่ะ มันจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ในรูปภาพนี้หรือเปล่ามีผู้หญิงทั้งหมด4คนแล้วก็ ไม่กอด คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเห็นนี่ไหมคะคือเป็นรูปภาพของหญิงแก่คนหนึ่งกำลังมองเจนอยู่ค่ะมันทำให้เจนรู้สึกขนลุกไปหมดแล้วค่ะ คุณเจนนี่น่าจะปวดหรือเปล่าพี่แท็กคือ ผมหาทางไปต่อไม่ ประตูมึงพังเลยไงดวงวิญญาณ โอ้โห พี่เจนผมขอโทษพี่เจนช่วยผมด้วยอ๋อ คือพี่แท็กครับคือผมได้ยินเสียงวิทยุครับผมขอเปิดฟังได้ไหมครับผมอยากรู้ว่ามันเพลงอะไร แม่งไอ้เพลงอะไรวะเนี่ยเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานดวงวิญญาณเรามาเต้นเมาคีล่าสัตว์กันดีกว่า
เจนจะไม่ยุ่งแล้ว
ดวงวิญญาณครับ
เจนจะไม่ยุ่งจริง
ผมไม่ได้มาลบหลู่นะครับผมมาแค่มาขี้
เนี่ยบอกตรงไม่รู้สึกอะไรเลย
แล้วผมก็อยากจะเต้นเมา
ท่านผู้ชม
รู้สึกว่า
คีล่าสัตว์กับดวงวิญญาณ
เป็นครั้งแรกนะครับที่พี่เจนเนี่ยไม่สามารถสัมผัสถึง
Hello Hello
ปวดหัวมาก
วิญญาณได้ไม่สามารถ ถึงสัมผัส
Hello Hey guy
เครียด
สัมภเวสีได้นะฮะ
Hey guy เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ดวงวิญญาณครับอยู่ไหมครับผมขอเข้าไปได้ไหมเปิดมันเปิดออก
โลกมันเปลี่ยนไปใช่ไหม
<laughs> มันต้องดันออกมึงนึกว่าผัก ห้องนี้ เฮ้ยมันมีหุ่นพี่แท็กครับคือผมเห็นหุ่นเป็นหุ่นรองเสื้อผมควรทำไงกับมันดีครับ
เดี๋ยวเราจะเชิญวิญญาณเข้าหุ่นนะฮะเดี๋ยวให้พูดตามพี่เจนนะครับ
นั่นไงงานหยาบแล้วงานเข้าแล้วไม่น่าบอกพี่แท็กเลยพี่แท็กเขาอุตส่าห์ไม่รู้ว่ามีหุ่นอยู่โอ้ยงานหยาบแล้วไงว่ามาเลยพี่เจน
พูดตามพี่เจนนะ
พูดตามพี่เจนนะ
ถ้าผี ที่เสียชีวิตที่อยู่ที่นี่
ถ้าผีที่เสียชีวิต ที่อยู่ที่นี่
ไม่ว่าจะเป็นชายหรือเป็นหญิง
ไม่ว่าจะเป็นชายหรือเป็นหญิงโอ้พี่เจนกูพูดอะไรเนี่ย โอ้
หรือเป็นเด็ก
หรือเป็นเด็ก
ขอให้เข้ามาสิงในหุ่นนี้ด้วยเถิด
ขอให้เข้ามาสิงในหุ่นนี้ด้วยเถิด โอ้ยอย่ามาเลยนะพี่กูกราบละ พี่แท็กผมกลัว โอ้ยนั่นไงกูว่าแล้ว ไปเร็วเปิด อ๋อ พี่แท็กมันเปิดไม่ติดประตูมันโอ้โหแล้วไฟมึง โอ้กูไม่ได้จะมาผับกูไม่ได้จะมาเที่ยวผับมึงจะเปิดเป็นไฟเทคทำไม พี่แท็กโอ้พี่แท็กผมอยู่ไม่ได้แล้วพี่แท็กพี่แท็ก ทีมงานส่งทีมงานเข้ามาหากูหน่อย โอ้ยโอ้โห มึงจะเปิดอย่างนี้ทำไมเนี่ยกูกลับทางไหนได้บ้างวะเนี่ยพี่แท็ก พี่แท็กน้องขออะไรพี่แท็กโอ้โหติดต่อพี่แท็กไม่ได้ เดี๋ยวติดต่อพี่แท็กไม่ได้โอ้โหทำไงดีกูกลับเลยกูไม่อยู่แล้วกูไปแล้วประตูหลังมันกลับได้หรือเปล่ากูขอละครับกูขอละอย่าล็อกมึงอย่าล็อกนะกูกราบละเฮ้ยมึงเดินไม่ได้ขากูแข็งขากูแข็งมันเปิดอ๋อมันต้องดึงอีกแล้วโอ้ ออกแล้วโอ้พี่แท็กผมไปแล้วนะพี่ผมไม่อยู่แล้วไปแล้วส่งค่าตัวมาทางพร้อมเพย์นะพี่ลาก่อน กูไม่อยู่แล้วกูไม่มาแล้วบ้านร้างเนี่ยโอ้โห